สานเสวนาเพื่อพัฒนาครู ก็มาจากต้นฉบับหนังสือสอนเสวนาสู่การเรียนรู้เชิงรุก ครูสอนนักเรียนเนี่ยแบบชวนนักเรียน Dialogue เพื่อให้เกิด Active Learning ตามจังหวะจากโคนของการเรียน เป้าหมายของการพูดของครูมี 6 เป้าหมาย การพูดของครูเพื่อกระตุ้นการเรียนของนักเรียนที่ใช้กันทั่วไปเรียกว่า IRE I คือ Initiate เริ่มต้นอาจจะใช้คำถามใช้คำพูดบางคำที่ก่อความสนใจ
เด็กๆเชื่อไหมว่า คนสมัยก่อนน่ะเขามีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ได้ โดยที่ไม่ต้องมีเงินติดตัวเลยแม้แต่บาทเดียว
คราวที่แล้วเนี่ยเด็กๆทำงานเกี่ยวกับเรื่องอะไรไปเอ่ยใครยังจำได้
ประสบการณ์สนใจ
ถ้าสมมติว่า ชีวิตเราเปรียบกับสิ่งของอย่างใดอย่างหนึ่งในห้องเรียนนะคะ เราจะเปรียบกับอะไร เพราะเหตุใดนะคะ
เมื่อสักครู่นี้เนาะก็เป็นข่าวนะคะข้าวชาวนาแลกปลาชาวเลปลาแลกข้าวสารทีนี้เด็กๆคิดว่า วัฒนธรรมที่ใครมีอะไรก็มาแบ่งปันกันนะแบบเนี้ยดีงามไหม
ครูมีชิ้นงานอันหนึ่งมาให้นักเรียนดูหยิบมาให้ครูหน่อยค่ะ อันใหญ่ ยกมือค่ะ ใครเคยเห็นมาก่อน งั้นครูขอ5คนนี้ช่วยอธิบาย บอกว่ามันคืออะไร ใช้ประโยชน์ยังไงให้เพื่อนฟังสิ
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวครูกรจะให้ดูตัวอย่างของเพื่อน ตอนนี้ลองมาดูจุดเด่นของคลิปวิดีโอตัวอย่างทั้งของน้ำตาลและของกร ลองแลกเปลี่ยนเลยค่ะ
ตัวที่เราหยิบใน initiate แต่ละอย่างส่งผลต่อน้ำหนักและก็โฟกัสของการ dialogue ที่ไม่เหมือนกัน ประสบการณ์แปลกๆเนี่ย มันก็ให้ไปทางความรู้สึกนึกคิดแล้วก็ โปร่งเบาแบบของข่าวก็จะอยู่ตรงกลางๆมันมีคอนเทนต์โปร่งเบาอยู่ระดับหนึ่งพอเป็นเอางานมาเป็นจุด initiate dialogue มันก็จะให้ dialogue ที่มีโฟกัสแล้วก็มีน้ำหนัก ครู น่าจะลองทำความรู้จักเครื่องมือ initiate ที่แตกต่างกัน
ตัว R คือ response ก็ให้นักเรียน response นะถ้าเป็นคำถามก็อาจจะให้นักเรียนเนี่ย response เป็นคำตอบ
ค่อยๆหยดทีละหยดทีละหยดกับน้ำที่ไหล เป็นลำธารไปเลย เปรียบเสมือนกับการเรียนรู้ที่เป็นแบบไหน
หนูอ่ะ คิดว่าน้ำที่ค่อยๆไหลอ่ะเหมือนคนคนนั้นค่อยๆรับความรู้แค่นิดนึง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 ช้าๆ
แสดงว่าป่าชายเลนคือผู้เล่นคนสำคัญของบ้านคุณใช่ไหมช่วยเรื่องอะไรบ้าง
ดูดซับคลื่นหรือไม่ก็เป็นแนวป้องกัน
ครับคือเขาก็แบบถึงแม้จะรู้ว่าทีมต้องแพ้แบบ100-0เขาก็ยังตั้งใจเล่นอยู่
คำว่าผู้เล่นที่ทรยศเนี่ยได้ยินคำว่าตัวสำรองที่ไม่เคยซ้อมมาทั้งวันทั้งคืนคำว่าผู้เล่น ที่มานอนแห้งอยู่ในสนาม <laughs> moment ตรงนั้นน่ะผมว่าเป็น moment ทองครับ ผมอยากจะเน้นเรื่องภาษาของเด็กเนี่ยที่เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญมากที่จะบอกว่าเด็กเนี่ยเริ่มเป็นเจ้าของการเรียนรู้หรือเริ่มที่จะทำ dialogue ได้ ถ้อยคำของเด็กจะถูกเขียนขึ้นบนกระดานตามภาษาของเด็กเพื่อที่จะ ให้เด็กเนี่ยเขาได้เป็นเจ้าของการพูด ด้วยตัวของเขาเองจริงๆนะครับ
คุณครูจะใช้คำของคุณครูที่เรียบร้อยสรุป เรียบร้อยแทนเป็นการทำหน้าที่ของ facilitator ที่มักจะเผลอกันบ่อย พอใครในวงพูดอะไรออกมานะคนที่เป็น note taker ก็ดีที่เป็น facilitator ก็ดีเปลี่ยนคำของเขาเลยเอาให้เรียบร้อยสรุปลงสูตรเราได้เลยเป็นมุมที่อาจจะต้องเตือนคุณครูทั้งหลายด้วยซ้ำไปว่า ช้อนของเด็กก่อนไหม นะก่อนที่เราจะไปใช้คำที่ชี้นำเกินไป
แล้วตัว E ก็คือ evaluate นะนี่เป็น conventional แต่ว่าตามหนังสือเล่มใหม่เนี่ยเขาบอกว่าจะให้ดีเนี่ยควรจะเป็น IRF ตัว F เนี่ยไม่ควรจะเป็นเรียกว่า feedback แต่ควรจะเรียกว่าเป็น feed forward เป็นการพูดสนองเด็กเนี่ยเพื่อให้เด็กคิดต่อไปอีก ทั้งหมดเนี่ยเป้าหมายก็คือเพื่อให้นักเรียนเนี่ยเรียนได้ในมิติที่ลึกๆนะครับ เป็นใน deep thinking skill
ทำไมคนโบราณเลือกใช้ไม้ไผ่
เขาก็จะเอาไป ใส่ไฟครับ แล้วก็จะอ่อนครับ
คนอื่นล่ะคะทำไมเขาถึงเลือกเป็นไม้ไผ่ เอาความคิดเรา มันเบา โจทย์ของครูในวันนี้ เราไม่มีไม้ไผ่แล้วเราจะใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรมาแทนไม้ไผ่ที่เป็นซี่ๆเส้นๆยาวๆแบบนี้
ถ้าผมได้กลับไปเรียนในห้องแบบนี้ก็จะรู้สึกสนุกแล้วก็อินไปด้วยรู้สึกอยากจะเข้ามาร่วมเสวนาด้วยมากขึ้นนะครับที่ต้องบอกว่าชอบก็คือให้เด็กๆไปคิดต่อครับผมคุณนกจะใช้บอกว่าถ้าเกิดว่ามันไม่มีสิ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นให้เด็กสามารถจินตนาการต่อได้ในภาษาอังกฤษก็คือ what if ซึ่งอันนี้เราพยายามที่จะ กระตุ้นและสนับสนุนให้คนช่วยกันคิดว่าแล้วถ้าเกิดมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิดตามที่เราเคยคาดการไว้แล้วเราจะทำยังไงแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้ผมว่ามันเป็นการกระตุ้นความคิดที่ดีมากๆ
ครูนกเอาไซมาวาง คือหมายได้ทำ initiation ด้วยไซ นะ แล้วอาจารย์ประพัฒน์ก็บอกเอ้ยอย่าให้ดูเฉยๆ ต้องให้จับลูบคลำพลิกอะไรดูด้วยนะ อันนี้ก็เป็นการ initiate แล้วก็ไอการไปจับลูบคลำเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็น response ด้วยแหละว่านักเรียนจะพลิกยังไงจะดูตรงไหนสังเกตตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ response ด้วยคำถามของนักเรียน นักเรียนก็ช่วยกันตั้งคำถามว่าสงสัยอะไรบ้าง แล้วก็ feed forward ตัว F เนี่ยนักเรียนก็ช่วยกันตอบช่วยกันหาคำตอบ แล้วก็อาจจะช่วยกันตั้งคำถามต่อเนื่องนะว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยในสถานการณ์อย่างโน้นอย่างนี้เป็นยังไงทั้งหลายเนี่ยคือใช้จินตนาการต่อไปข้างหน้าได้อีกนะแล้วก็ feed forward ไปได้เยอะเลย โมเดลเนี่ยดีมากเลยครับ ขอบคุณครับ